โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับการ cast เกม Minecraft นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map อะไร It Better Together map อะไรนะ
It's better together.
โอเค งั้นก่อนอื่นก็มานอนกันก่อน
โอเค นอนนอนนอน มานอน save ก่อน โอเค
ตีกระจกได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วเค้กเนี่ยเอาไว้ทำอะไร
เอ้ยได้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  แต่กินไม่ได้อะ
ก็เอากลับดิ มันตีแล้วได้ไหม
ไม่ได้เนี่ยฮะเฮ้ยอย่าเพิ่งตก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  โอเค
งั้นก็ลุยเลย อ่านป้ายดีพีท
Hey and welcome to my second puzzle adventure map. Before going on, I want to thank everyone who played my previous map Prince of Minecraft here.
ฮัลโหล test ฮัลโหล
นะ
test ไมค์
This map is specially made to play. อ๋อ แมปนี้สร้างเพื่อให้คุณสองคนมาเล่น เฮ้ย โอเค
ไม่ต้องอ่านหรอกเยอะ ไปเถอะไปเถอะ
เอ้ยเอ้ย โอเค ไปไป แต่แต่แต่ วิ่งโดดโดดโดด เอ้ย เบียดเบียดเบียดเอ้ยเบียด แต่แต่แต่ โอ้ เฮ้ยตกไม่ตก เฮ้ยตกตาย
Player 1 Step into start your adventure Player 2 ขอเป็น Player 1 นะ
โอเค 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 go go
โอ้
go เฮ้ยจุกตกตกตก
เอ้ยเอ้ย อ้าว
Welcome today we are เอาอ่านไม่ทัน อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
Scanning body โอ้โห
Scanning body ตรวจ
ลาวาคือเด็กคือเด็กลงไป
เสียงเขาดังปะเนี่ย
ดังดัง wait for it รอมันเออ
เอ้ย เอ้ย อ้าว
โอเค
โอ้โหบานเลย
อ่านป้าย ปูไอรอนไม่อ่าน
ไปเถอะ
โอเค ปุ่ม
เอออ๋อ มีปุ่ม
go around เฮ้ย เกิดที่ไหนวะที่นี่ไง step one อันเอ้ย
กด
ก
มีเลขหนึ่งอ่ะ
ดสิครับ
ตรงนี้มีเลขหนึ่งอ่ะ
หนึ่งก็คือ step one ไง
เป็นห้องเหรอ
กดปุ่มสิครับ อะคราว would come in handy
อันนี้ก็เลข 2 ห้องที่2
นะโอ้ยสั่งมา
กดนะ
กดปั๊บ กดสิครับปั๊บ โอเค
เออในนี้มีกระดาษอ่ะ
แล้ว
เขาให้ตีกระจกได้ปะเนี่ย
อ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้อง ส่งหากันทางเฮ้ย
มันมีช่องอยู่
นี่ไง นี่ไงมีช่องไง เนี่ย เดี๋ยว เอาโดดขึ้นไปไปโดดขึ้นไป จึ๊บ โดดไปโอเคมาเอ้า เอาทำไม
โอเค
เอาไม่ได้เฮ้ยได้แล้ว โอเค ไม่ต่ออ๋อรู้แล้ว ผมมาวาง เฮ้ย
โอเคไปก่อนเลย
เดี๋ยวมันหล่นมันหล่น โอเคโอเคเฮ้ยจุ๊บปุ๊บโอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย
เป็นไงอัจฉริยะเปล่า
<laughs> กดประตูปั๊บ
Let's go อ๋อเลขสี่
แต่
เออเขาไปก่อนใช่ไหม
เออเดี๋ยวนะ เออเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน โอเคไป
เอ้ย
<laughs> อะเบะอะเบะ
เอ้ย เสียงเลิน
แลกกันไหม
โอ้ย
แลกกันไหม
โอเค
ฮะ ฮะ มั่นใจแล้วโอเค โดดไปก่อนโดดไปก่อนโดดไปก่อนเอาแล้วลงมาทำไมเล่า
เออ ลองลองของเขาดิ
ไม่เตรียมมาโดดไปก่อนโดดไปตรงนั้นแล้วก็ไปตรงนั้นไปเรื่อยๆจะไปถึงปุ่มสุดท้าย
อ๋อ
โอเค โอเคอย่าออกนะ ปึ๊บ โดดกลับมากลับมา
<laughs>
โอ้ยลืมใหม่หมด
เหมือนเดิมอีกแล้ว
<laughs> ทำไปแลกกันวะเนี่ย จึ๊บจึ๊บโอเคไปไปไป
<laughs>
โอ้
แม่งเอ้ย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ทำไมมัน
อะไรวะ
<laughs>
โอเคไปได้ยังโอเค
กินข้าวเหรอ
โดดกลับมา
ให้หยุดเปล่า
เดี๋ยวจบด่านนี้ค่อยหยุด โอเค จุ๊บ เดี๋ยว ไป ไปจุ๊บ
โอเคได้แล้ว
อุ้ยอัจฉริยะ
หยุดเลยนะ
คัดก่อน
โอเค โอเคครับฮัลโหลครับ หลังจากที่พีทไปกินข้าวมาแล้วก็มาเล่นกันต่อนะครับ
เอาจะทุบทำไมเล่า
โอเคเล่นต่อเลยนะครับ
ปุ่มปุ๊บ โอเคไป walk around ก็อะไรเนี่ยอ๋อรหัสผ่าน
ไขปริศนา
เราต้องเดา โอเค ตุ่มตุ่มดอกไม้อยู่ในตุ่มตุ่มแตกดังตุ้มโอเค ต้องจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ แล้วก็
เออ
หมูอีทกับตูดมังกรมังกรพ่นไฟใส่ตูดหมูอีทกลายเป็นหมูหันโอเควุ๊บ
แป๊บหนึ่ง
แล้วก็กดมั่วๆไปปั๊บปุ๊บปุ๊บ
สอง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแปะ
สาม สี่
เติมเจอ
ห้า หก เจ็ด
อะไรวะรหัสผ่านเนอ
แปด เก้า
ปล่อยกูออกไป
10 แล้วก็มากลับกัน
เอ้ยรู้สึกว่าต้องทำให้เหมือนกันหรือเปล่า อันไงเปิดแล้วเล่น เอ้ยเราต้อง ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
แบบนี้ต้องโกง
เฮ้ย โอเค เราต้องเสก pickaxe มาตบหรือเปล่า โอ้ยเกลียดกันแก้รหัสหายเลย
เจอทางแล้ว
เฮ้ยยาเราต้องเสก pickaxe มาต่อยมาตบ pickaxe
ขโมยไฟได้ปะเนี่ย
arrow arrow เฮ้ยอย่าบัง โอเค เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> ติด
อ้าว แต่ <laughs> เฮ้ยติดได้ไงวะ นี่เกิน <laughs> เดี๋ยว คิดหาทางก่อนอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น เฮ้ยก็นี่ก็ให้โดดโดดโดดมา กระโดดกระโดดแล้วก็วางบล็อกไง โอ้ยโกงแบบแนบเนียนหน่อย กระโดดมาตรงบล็อกสีขาวแล้ววางบล็อกไง พลาดอีกแล้วโดดแล้วก็วางบล็อก
เอาใหม่เอาใหม่ พลาดแป๊บนึงเอาใหม่
โดดแล้วก็วางบล็อกดึงเนี่ย
บล็อกหมดแล้ว
ดึงดึง เอา
ไม่ได้คิดก่อนทำเลย
นี่ไงลงไปแล้วได้แล้ว
โอเค
ต้องมางประตูหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย ทำไมตรงนี้มันมีบล็อกได้ไงอะ
เฮ้ย ไป โอเคทำการโกงไปซะ
โกงหนึ่งด่านก็พอ
โอเคเฮ้ย ใจตกใจตกใจ
มี paper อยู่ ในกล่อง
หารูโยนนะ
เหยียบปุ่มก่อนดิ
อะไรนะ
ปุ่ม
จุ๊บเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เออ
นั่นไง
โอเคแป๊บหนึ่ง
ว่าแล้ว หา paper มาอีกอันแล้วก็หาทางโยน อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อมีปุ่มไหม
ก็ให้เอ้ยมันจะมีเครื่องยิงด้านบนนะ
ก็ใช่ไงเจอแล้ว
ก็ทำการยิงดิ
มันไม่มีที่ยิง
ยิงไงวะ
ไม่มีปุ่ม
เฮ้ย ไม่มีอะไร ยิงดิวะ ยิงดิเดี๋ยวเราต้องจัดการซะแล้ว
แม่งไม่มีปุ่ม
เปล่านี่เปล่า โยนเข้าไป โอ้เฮ้ย นี่อย่างนี้อย่าทุบอย่าทุบอย่าทุบ นี่ไงมันอะไรได้ ไม่พ้นวะไอ้สัส เฮ้ยอ๋อรู้แล้ว เฮ้ยยิงออกมาแล้ว อ้าวหมดแล้ว เดียว
มีอันเดียว
โอเค ไปเลย เอา แยกที่กันไหม ไปแล้วได้
มี paper อีกอันหนึ่งในกล่อง
เอามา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 ด่วนเลย
เฮ้ย
อ่ะ
ติด
ปิดว่าแล้ว ว่าแล้ว เฮ้ย เอามาได้นะโอเคแล้วเราจะทุบบล็อกทำไม ส่งมาส่งมา มาส่งมา come on come on กดยิงลงมาแล้วแต่
เอาไป
เป็นด่านที่ เยี่ยมโหดมาก โอเค บล็อกเคลื่อนแล้วโดดไป ต้องไปทางสว่าง โอเค
โอ้เอ้ย
Next color
อ๋อ
เฮ้ย next color เจมเข้าไปในห้องนั้น แล้วไปดูสี สีอะไร
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ สี ตอนแรกมันเป็นสีแดงอะแล้วมันเปลี่ยน
แดงเป็นไรอ่ะ
เป็นเหลือง
เอางี้เจมคอยกดปุ่มให้โอเค เอาดูเองเจมเป็นคนกดปุ่ม เจมไปกดปุ่มด้านนู้น แรกทาง เขียวกดอีก กดอีก แดงเขียวเหลืองฟ้า ไปกดแดงเขียวเหลืองฟ้า โอ้ยไม่ต้องละไปทางนี้ก็ได้ ต้องเปิดประตู เตรียมต้องกดเปิดประตู โอเค แดง เขียว เหลืองเงิน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ใช่เหรอ
แล้วช้าๆกำลังใช้สมอง เขียวเหลืองฟ้าแดง
ไม่ใช่
เยี่ยมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ไม่ใช่แล้ว เออแดงเหลืองเขียวฟ้า
นะ แดง เหลือง เขียวฟ้า ไม่มีอะไรเลย
มัน reset ได้ปะเนี่ย
Color code ทีแรกเป็นแดง แดงมา แดง เอากดใหม่กดใหม่กดใหม่ไปกดไปกด เราจะมาเริ่มจำกันเลยเหลืองเหลืองไป เหลืองเขียวเหลืองเขียวโอเคเหลืองเขียวฟ้าแดง เหลืองเขียวฟ้าแดง
ไม่ใช่แดงมาก่อนเหรอ
เหลืองเขียวฟ้า บรรลุสมัยเรา
เอ้ยใช่ใช่ด้วย
เฮ้ย โอ้โหบรรลุโอ้โห กดปุ่ม กดปุ่มดี
กดกดแล้ว
เอากดย้ำๆเลยอ่ะ เฮ้ยบรรลุไปแล้ว
อะไรเนี่ย
เฮ้ย อ๋อกดปุ่มตามสตูนสแลบหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวมันบอกว่าทางหลอกเอ้ยมีทางต่อ เฮ้ยเจมทางนี้ ปุ่มแบบ
ไปแล้ว
แล้วก็ลวดแสงโหดร้ายอ้าวเฮียตก
มืดมืด
แบบว่าเลดแดงมีไลท์นี่ทางสว่าง
<laughs> สว่าง
ตามนี่ บอกอส เอกวอเอ้ย what are you